ลงสีเหลืองให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นค่ะ ว้าว สวยมากเลย บนหน่อยจ้าบนหน่อย เออเออเออสวยมาก ว้าว เป็นยังไงบ้างคะแม่แม่ FC ภาพวาดภาพนี้นะคะธงชาติไทยพร้อมด้วยปราสาทตาเมือนธมนะคะ แล้วก็มีต้นไม้เขียวขจีนะคะ ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารกล้าทุกทุกนายเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะนะคะ ท่านใดสนใจภาพนี้ทักข้อความหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าดาราสาวแสนซนคนสวยจะวาดภาพอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นเราจะลงสีแดงก่อนนะคะ ลากไปลากมาที่น้องเคี้ยวๆอยู่นี่กินกล้วยนะคะ เติมพลังไปด้วยกันค่ะ กว่าจะวาดเสร็จกล้วยหมดประมาณ 80 หวีนะคะ <laughs> ไปจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ยาวไปเลยจ้ะลูก คนเก่งค่ะ <laughs> ไป พ่อจ๋าต้องจุ่มสีอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ค่อยๆนะลูกนะ เส้นเดิมลูกเส้นเดิมยาวไปเลย
สูงสูงสูงมือสูง
<laughs> ไป
โอ้ยตามตามลูก เออ
โอเค
ซ้ายโอ้ย ซ้าย
ค่อยนะคะ
เออ ขวามาขวามา
ขวา โอเค แดงข้างล่างไปกันเลย แม่แม่พอจะเดาออกกันหรือยังคะ
โอ้ยโอ้ยซ้ายไปซ้ายซ้ายไป
ไอ้
ซ้ายซ้ายไปขวามาขวา
ขวา เออเยอะสวยสวยเก่ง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 เดี๋ยวใส่ให้ทึบกว่านี้ค่ะ ไปค่ะ ค่อยๆเยอะเวลาเขาตั้งใจนี่ เวลาเขาตั้งใจนะคะ ลากเลยลูกลากเลย เออ
ขวามาขวา
ขวาเออเก่ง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 ต่อไปเราจะมาเติมอะไรกันมารอดูนะคะ นี่
เอาเอาเอามวย
ใจเย็นๆนะลูกนะใจเย็นๆนะคะ
ลงเออ
เออ
มวย
ยังมองภาพไม่ออกค่ะแม่แม่น้องนี้ก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันนะคะ ชื่อ ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะเคี้ยวไม่หยุดเลยปากเนี่ยกินทั้งวันนะคะ ไปจ้า
ลงมาเขียนเขียนลงมาเออ เขียนมาเขียน เขียนเขียนดิเขียนกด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 เขียน เขียนกด
เวลาวาดรูปเขาต้องใช้สมาธิมากหนูก็ไม่กล้าพูดเยอะนะคะแม่แม่
เขียนเขียนเขียนโอ้ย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 ลงมา เออ เอา เขียนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ เอากดดิ เอาเอา เอาเอาสูงดิ
อะไรคะแม่เองลูก
มวยมวยมวยเอ้
แม่เองแม่เอง ตกใจแม่
เขียนลง
แม่ถ่ายไม่พูดเขาก็เลยตกใจนิดหน่อยนะคะ
เออ
ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มาเดินมา เดินหมุนไปหมุนโอ้ย โอ้ยโอ้ย กดกดกด
ค่อยๆนะคะ คนสวย
มวยเขียนเขียนเขียนลงเขียนลงเขียน
เหยียบลงลูกเหยียบลงเหยียบลงเหยียบลง
เออ
เออ
สูงนะสูงสูง
ขึ้นสูงขึ้นสูง โอเค
ลงมา
ลงลูกลงขึ้นลงขึ้น โอเคค่ะ สวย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 ใกล้เสร็จแล้วค่ะ โอเค อีกทีหนึ่งลูกอีกทีหนึ่ง
สูงสูง
ธงชาติไทยกับปราสาทตาเมือนธมนะคะแม่แม่ๆนี่ โอเค เรียบร้อยหรือยังคะ
ยังยังยัง
ชืบสวยมาก
ดูดิมวยเลย
สวยมากเลยเจ้าเด็กน้อย
เออลงมาลงมาเออ
มองให้เป็นปราสาทด้วยนะคะแม่แม่
เออดิ
ชืบในเวลาอ้าปากนี่คือตั้งใจที่สุดแล้วนะคะ สวยไหมคะ
เดี๋ยววัดตรงนี้ไปอีกครับ
สวยไหมตีใบเพื่อให้มีสีสันเพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ นี่เราจะลงสีเขียวเข้มก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเหลืองข้างบนนิดหน่อย โอเค ลงสีเหลืองให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นค่ะ ว้าว สวยมากเลยงาสวยไหมคะแม่แม่ เออเออบนหน่อยจ้าบนหน่อย เออเออเออสวยมาก ว้าว เป็นยังไงบ้างคะแม่แม่ FC ภาพวาดภาพนี้นะคะธงชาติไทยพร้อมด้วยปราสาทตาเมือนธมนะคะ แล้วก็มีต้นไม้เขียวขจีนะคะ ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารกล้าทุกทุกนายเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะนะคะ ท่านใดสนใจภาพนี้ทักข้อความหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะคะ